เคยลองคิดไหมครับว่า เครื่องดูดฝุ่น อุปกรณ์ที่ทำให้บ้านของเราสะอาดไร้ฝุ่นนี้ มีเบื้องหลังการกำเนิดที่เชื่อมโยงกับความเจ็บป่วยของคนงานในโรงงานพรม และการเปลี่ยนการเป่าให้เป็นดูดขนาดไหน ทำไมการทำความสะอาดพรมในยุคแรกถึงเป็นการเป่าฝุ่นออกไปในอากาศแทนที่จะเก็บไว้ เบื้องหลังที่ไม่เคยรู้คือ กว่าจะมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กที่ใช้งานง่ายนี้ มนุษย์ต้องผ่านยุคสมัยที่เครื่องทำความสะอาดมีขนาดใหญ่เท่ารถม้า ต้องใช้คนจำนวนมากในการเดินเครื่อง และส่งเสียงดังจนเป็นที่รำคาญของคนในย่านนั้น ถ้าวันนั้นไม่มีการคิดค้นหลักการทางฟิสิกส์ที่เปลี่ยนแรงผลักให้เป็นแรงดึง โลกของเราอาจต้องทนอยู่กับโรคภูมิแพ้ และบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นเกิดขึ้นได้ยังไง และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การทำความสะอาดกลายเป็นงานที่ง่ายและมีประสิทธิภาพ ใช่แล้วครับ ความสงสัยในพลังของเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนสุขอนามัยในครัวเรือน และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นอย่างมาก คือสิ่งที่เราจะมาไขปริศนากันในวันนี้ ทำไมเครื่องดูดฝุ่นถึงเป็นยิ่งกว่าแค่เครื่องมือทำความสะอาด วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปถึงต้นน้ำของเรื่องนี้ตั้งแต่จุดแรกสุดกันครับ และนี่คือช่อง Origin Stories เรื่องราวต้นกำเนิดที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเบื้องหลังของการกำเนิดของสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เปลี่ยนโลกใบนี้ ก่อนยุคเครื่องดูดฝุ่น การทำความสะอาดพรมขนาดใหญ่ในบ้านเรือนคือฝันร้าย โลกในเวลานั้น พรมมักจะถูกแขวนไว้ และถูกทุบตีโดยไม้กวาด หรือนำไปทำความสะอาดในลานกว้างๆ ปัญหาที่โลกในเวลานั้นเผชิญอยู่ คือวิธีดั้งเดิมเหล่านี้ทำให้ฝุ่นและเชื้อโรคฟุ้งกระจายไปในอากาศ แทนที่จะกำจัดออกไปอย่างแท้จริง ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ได้มีการพยายามประดิษฐ์เครื่องทำความสะอาดแบบกลไก โดยเครื่องที่ได้รับการจดสิทธิบัตรแรก ๆ คือ sweeper ซึ่งใช้แปรงหมุนเพื่อกวาดฝุ่นจากพื้นลงในช่องเก็บฝุ่น แต่ก็ยังไม่สามารถดูดซับฝุ่นละเอียดที่ฝังลึกได้ การขาดแคลนเครื่องมือที่สามารถกำจัดฝุ่นออกจากเส้นใยพรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นข้อจำกัดใหญ่ที่ทำให้บ้านเรือนเต็มไปด้วยไร้ฝุ่น และเป็นแหล่งของโรคภูมิแพ้ แล้วอะไรคือจุดหักเหที่นำไปสู่การเปลี่ยนจากการกวาดมาเป็นการดูด มันเริ่มต้นจากเครื่องจักรที่เรียกว่าเครื่องกวาดฝุ่นแบบใช้ลมเป่า Pneumatic Carpet Renovator ในปี 1869 ตัวกระตุ้นที่สำคัญที่สุด คือการที่นักประดิษฐ์เริ่มใช้หลักการของพัดลมขับเคลื่อน นี่คือปัญหาต้นทางที่แท้จริง เครื่องจักรในยุคแรกใช้ปั๊มลมขนาดใหญ่ เพื่อเป่าลมออกจากหัวดูดอย่างรุนแรง ซึ่งแทนที่จะดูดฝุ่น แต่กลับเป่าฝุ่นที่อยู่บนพรมออกไปในอากาศ และทำให้คนงานไอจามอย่างหนัก โอ้ มันเริ่มเพราะแบบนี้นี่เอง จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นในปี 1901 เมื่อฮิลเบิร์ต ซีซิล บูธ วิศวกรชาวอังกฤษได้สังเกตเห็นการทำงานของเครื่องเป่าฝุ่นนี้ เขาตระหนักว่าสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่การเป่า แต่เป็นการสร้างสุญญากาศ vacuum เพื่อดึงฝุ่นเข้ามาเก็บไว้ ผู้บุกเบิกที่เปลี่ยนหลักการเป่าเป็นดูด คือฮิลเบิร์ต ซีซิล บูธ ไอเดียและแรงบันดาลใจของเขาคือการทดลองกับผ้าเช็ดหน้า โดยการเอาผ้าเช็ดหน้ามาวางที่ปาก และลองดูดอากาศเข้าไป ซึ่งทำให้ฝุ่นเล็กๆ เกาะติดอยู่ที่ผ้าเช็ดหน้า การกระทำนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง บูธได้พัฒนาเครื่องดูดฝุ่นเครื่องแรกของโลกในปี 1901 ที่ใช้หลักการสร้างปั๊มสุญญากาศขนาดใหญ่ ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เผาไหม้ภายใน เครื่องจักรนี้มีขนาดใหญ่มาก ต้องติดตั้งบนรถม้า และมีท่อยาวต่อเข้าไปในบ้านเรือนเพื่อดูดฝุ่น บูธตั้งชื่อเครื่องนี้ว่า Puffing Billy หรือเครื่องทำความสะอาดสุญญากาศ British Vacuum Cleaner การให้บริการของเขาเป็นแบบพรีเมียม โดยเน้นที่การทำความสะอาดโรงแรม โรงละคร และบ้านของชนชั้นสูง พัฒนาการที่ทำให้เครื่องดูดฝุ่นเข้าสู่ครัวเรือนทั่วไป เริ่มจากการใช้งานที่ยากลำบากของเครื่องจักรขนาดใหญ่ของบูธ ต่อมาในปี 1907 เจมส์ เมอร์รี่ สแปงเลอร์ ช่างซ่อมบำรุงในโอไฮโอ ได้ประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้าแบบพกพา โดยใช้มอเตอร์พัดลมไฟฟ้าขนาดเล็ก แปรงหมุน และถุงผ้าสำหรับเก็บฝุ่น ไม่นานหลังจากนั้น สแปงเลอร์ได้ขายสิทธิบัตรของเขาให้กับญาติของเขาคือวิลเลียม เฮนรี่ ฮูเวอร์ ในเวลาต่อมาฮูเวอร์ได้ก่อตั้งบริษัทฮูเวอร์ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำการตลาดและผลิตเครื่องดูดฝุ่นในระดับมวลชน โดยการพัฒนาเครื่องให้มีน้ำหนักเบาลง ใช้งานง่ายขึ้น และเน้นการขายแบบเคาะประตูบ้านเพื่อสาธิตประสิทธิภาพ การพัฒนาเหล่านี้เปลี่ยนเครื่องดูดฝุ่นจากอุปกรณ์ในโรงงานไปเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ในครัวเรือน เครื่องดูดฝุ่นเป็นสัญลักษณ์ของความสะดวกสบายในบ้าน เกร็ดความรู้ที่น่าทึ่งคือ ในอังกฤษและสหรัฐอเมริกาคำว่า Hoover ถูกใช้เป็นคำกริยาแทนคำว่าดูดฝุ่น ผลกระทบทางสังคมที่ไม่คาดคิด คือการกำเนิดของเครื่องดูดฝุ่น เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติในครัวเรือน ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งช่วยลดภาระงานบ้านของผู้หญิงอย่างมากทำให้พวกเขามีเวลาว่างในการทำกิจกรรมนอกบ้านมากขึ้น มันช่วยแก้ปัญหาด้านสุขอนามัยในบ้านเรือนได้อย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะการกำจัดฝุ่นละเอียดที่มองไม่เห็น สรุปว่าเครื่องดูดฝุ่นเกิดขึ้นมาจากความผิดพลาดของการเป่าฝุ่น และถูกปฏิวัติโดยฮิลเบิร์ตซีซิลบูธที่ใช้หลักการสุญญากาศ ก่อนจะถูกทำให้เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนที่เข้าถึงได้โดยเจมส์สแปงเลอร์และทำการตลาดโดยวิลเลียมฮูเวอร์ และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของเครื่องดูดฝุ่น จากรถม้าที่ส่งเสียงดัง สู่เครื่องมือทำความสะอาดที่ทรงประสิทธิภาพในปัจจุบัน มันพิสูจน์ให้เห็นว่า ความต้องการที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด และแก้ปัญหาด้วยการสังเกตที่ชาญฉลาด คือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดเสมอ คุณคิดว่าถ้าฮิลเบิร์ตซีซิลบูธไม่สังเกตเห็นความล้มเหลวของเครื่องเป่าฝุ่น และไม่ลองใช้ผ้าเช็ดหน้าในการดูดอากาศ โลกของเราจะยังคงต้องพึ่งพาไม้กวาดในการทำความสะอาดพรมในปัจจุบันหรือไม่ หรือคุณคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ใดอีกบ้างที่เกิดจากการต่อสู้เพื่อสุขภาพที่ดีในบ้าน คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Origin Stories เรื่องราวต้นกำเนิด ไว้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าครับ